กรณีของบริษัท SINO โลจิสติก คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนตัวย่อหลักทรัพย์นั้นคือ SINO นะครับ SINO
ครับ
ก็ประกอบนะฮะธุรกิจเป็นผู้ให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ก็เป็น Freight Forwarder
อืม
ก็จะมีทั้ง Sea Freight คือขนส่งทางทะเล
ครับ
มีทั้ง Air Freight คือการขนส่งทางอากาศ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ
อืม
มีการให้บริการด้านพิธีการศุลกากร
ครับ
นะฮะ มีการให้บริการเช่าคลังสินค้า และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้า
อืมครับ
นะก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเพิ่มเติมกับหุ้น ไอ พี โอ เอ่อตัวนี้นะครับไปกันนะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางคุณนันมนัสวิทยศักดิ์พันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง SINO โลจิสติก คอร์ปอเรชั่น หรือว่า SINO นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณนันมนัสครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะคุณนันมนัสเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดถึงตัวของ SINO ไปคร่าวๆนะครับ ก็เป็น Freight Forwarder มีทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศอ่ะเดี๋ยว ช่วยอธิบายโครงสร้างนะฮะของธุรกิจอีกสักครั้งหนึ่งโดยสังเขปแล้วก็สัดส่วนของรายได้จากแต่ละธุรกิจในปัจจุบันเป็นอย่างไร
ครับผมตัวสำหรับ SINO Logistics Corporation นะครับเราเป็น ผู้ให้บริการ Freight Forwarding นะครับก็ขนเป็นตัวแทนขนส่งระหว่างประเทศนะครับจากต้นทางถึงปลายทางจริงๆแล้ว
อืม
ทาง SINO นะครับให้บริการในทุกรูปแบบของการให้บริการนะครับโดยที่เราให้บริการทางเรือนะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางอากาศแล้วก็ทางภาคพื้นดินนะครับโดยที่
อืม
SINO Logistics Corporation เนี่ยมีบริษัทในเครืออีกสองบริษัทนะครับที่ชื่อว่า Interconnection Logistics นะครับเป็นการให้บริการภาคพื้นดิน
อืม
เป็นด้านของ Logistics Support นะครับอีกอีกบริษัทหนึ่งคือ เอส เอ็น ซี Cargo Services นะครับเป็นผู้ให้บริการทางอากาศครับผม
อืมอืม
อืม เอาสัดส่วนรายได้ในปัจจุบันของแต่ละธุรกิจเป็นอย่างไรครับ
ปัจจุบัน ถ้าเป็นทางเรือเนี่ยเราให้สัดส่วนอยู่นั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็
อืม
ทางอากาศอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือจะเป็นทางธุรกิจ support ทางด้านโลจิสติกส์นะครับคือ บริหารโดย ไอ ซี แอล หรือ Interconnection Logistics นะครับส่วนที่เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืมก็
ซึ่ง ในส่วนประกอบนั้นก็จะมีในส่วนของการให้บริการคลังสินค้านะครับซึ่งตอนนี้เรามีคลังสินค้าอยู่สองคลังสินค้าเป็นคลังสินค้าทั่วไปนะครับดูแลไว้เก็บสินค้าทั่วไปและคลังสินค้าเพศฟรีโซนนะครับดูในด้านของ
อืม
การนำเข้าและส่งออก พิกัดทางภาษีต่างๆครับผม
โอเค ก็คือหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นโลจิสติกทางเรือถูกต้องไหมฮะ
อืม
ใช่ครับทางเรือครับผม
โอเค
อืมอืม
ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นหุ้นโลจิสติกนะฮะที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อยู่หลายหุ้นด้วยกันจุดเด่นของ SINO นะฮะที่อาจจะทำให้เราแตกต่างจากผู้เล่นรายอื่นแล้วก็จุดแข็งของเราอยู่ตรงไหน
เออจริงจุดเด่นของ SINO เราต้องบอกว่าเราเน้นตลาดที่เป็น niche market หลักคือตลาดอเมริกา
อืม
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเอ่อทำไมเราถึงเน้นตลาดอเมริกาเพราะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่มีปริมาณการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยไป เป็นตลาดเบอร์หนึ่งของประเทศไทยมามาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เอ่อตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นให้บริการเอ่อกับลูกค้าที่ตั้งแต่ปีเอ่อสองพันสิบนะครับเราให้ตลาดอเมริกาเป็นตลาดหลักของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อทำไมต้องตลาดอเมริกานะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีเอ่อการเซ็นสัญญาเป็นการวางหลักประกันหรือเรียกว่า
อืม อืม
โอ ที ไอ License กับทางสหรัฐอเมริกาเพื่อสามารถออกเอกสารให้กับผู้ส่งออกได้
อืม
นั้นเน้นแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับเรายังคงรักษา core market ของเราคือตลาดอเมริกาไว้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ระหว่างระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้เปิดการให้บริการเส้นทางอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาครับอย่างยุโรปหรือว่าเอเชีย
อืม อืม
อืม
ครับ
โอเคแต่สหรัฐอเมริกาก็คือเป็นจุดแข็งของเราเพราะก็ด้วยเรื่องของประสบการณ์นะฮะในการจะเข้าใจพิธีรีตรองพิธีการต่างๆตรงนี้คือเราสามารถให้บริการลูกค้าได้คล่องตัวมากกว่าผู้ประกอบการรายอื่น
ครับ
ใช่ครับคือการให้บริการกับตลาดลูกค้าที่ขนส่งไปตลาดอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ขนส่งแค่ท่าเรือถึงท่าเรือ
ครับ
อืม
อืม
เราต้องให้บริการภาคพื้นดินฝั่งอเมริกาด้วย
อ๋อ
อันนี้คือจุดแข็งเลยครับที่เราสามารถที่ขนส่งเข้าไปใน
อืม
ภาคพื้นดินฝั่งที่หลังจากที่ถึงท่าเรือแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยต้องการขนส่งสินค้าไปที่ชิคาโกอิลลินอยส์นะ
ครับ
อืม
ครับเราอาจจะทำการขนส่งไปขึ้นท่าเรือที่ลอสแอนเจลิส
อืม
แคลิฟอร์เนียแล้วทำการขึ้นรถไฟแล้วก็ใส่รถบรรทุกนะฮะส่งส่งให้ลูกค้าถึงที่ปลายทาง
ครับ อืมอืมอืม
อืม
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับแต่พอพอเราเดิมดำเนินธุรกิจมาได้นะฮะสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราเห็นว่าการให้บริการเฉพาะเส้นทางอเมริกาอย่างเดียวเนี่ย
คือ อืม
อืม
นะฮะก็คือเป็นแค่หนึ่งในเส้นทางของโลกที่เราให้บริการ
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการเราก็มีความต้องการให้ SINO เนี่ยให้บริการในเส้นทางอื่นๆด้วย
อืม
นะครับรวมทั้งการให้
อืม
ความต้องการของลูกค้าที่อยากให้เราให้บริการ ภาคพื้นดินตั้งแต่ต้นทางอย่าง
ครับ
อืม
เช่นเรื่องของการ ให้บริการที่ที่การศุลกากร
อืม
การขนส่งในประเทศนะครับรวมทั้งการทำ
ครับ
ขนส่งระหว่างประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ cross border
อืม
นะครับก็อย่างเช่นอย่างของกัมพูชานะครับพม่าหรือแม้แต่ มาเลเซีย
อืม
อันนี้ก็คือทำให้ตลอดเวลา สิบสาม ปีที่เราเริ่มให้บริการในขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
SINO ให้บริการได้ครบและครอบคลุมทุกเส้นทางในโลกนี้ครับผม
อืมทั้งหมดเราไม่ต้องใช้
อืม
fleet ของเราเองถูกไหมฮะแต่ว่าเรามีเอ่อเรียกว่าเป็น connection ทางธุรกิจมีโครงข่ายทางธุรกิจที่เชื่อมโยงไปได้ถึงหมดทั้งทั่วโลก
ใน ในส่วนของสายการเดินเรือครับก็เราจะมีการเซ็นสัญญากับสายการเดินเรือ
อืม
อืมอืม
นะครับที่เป็นอเมริกาเพราะอเมริกาจำเป็นต้องมีสัญญา
ครับ
เป็นเป็นคู่สัญญากันนะครับเรามีการเซ็นแล้วก็มีการเอ่อ ทำการ จัดหา allocation ของ space นะครับบนเรือ
อืม
เรียกว่าระวางเรือนะครับซึ่ง จุดนี้แหละครับที่ทำให้เรามีศักยภาพในการขยายธุรกิจของเราไปได้เรื่อยๆ นะครับเพราะว่าจากการที่เรา
อืม
มีการเซ็นสัญญาแล้วเราสามารถรักษา volume commitment หรือที่เราเรียกว่าปริมาณการส่งออกในแต่ละปีในสัญญานั้นกับแต่ละสายการเดินเรือได้
อืม
นะครับทำให้เราสามารถขยายปริมาณของ space ที่เรามีในมือเนี่ยแล้วก็
ครับ อืม
สามารถจะขยายตลาดไปได้เรื่อยๆครับ
อืมอืมนะครับครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้ดูผมไปเหลือบไปเห็นตัวเลขของผลการดำเนินงานในช่วงสักสองสามปีย้อนหลังเนี่ยอย่างปีหกสองหกสามหกสี่หกห้าเนี่ยดูเหมือนทั้งรายได้และกำไรเนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดอย่างปีหกสองเอ่อหกสามนะฮะเอ่อมีรายได้ประมาณสักแปดร้อยสี่สิบล้านกำไรยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบสามล้านเศษๆแต่ปีหกสี่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยรายได้ สี่พันหกร้อย ปีหกห้าเนี่ยรายได้เกือบเกือบ หกพัน ล้านแล้วก็กำไรเนี่ยหกสี่เนี่ยสามร้อยกว่าล้านแล้วก็ปีหกห้า หกร้อยกว่าล้านเกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านบาทเนี่ยเอ๊ะตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะกำไรทำไมกำไรมันกระโดดขึ้นมาขนาดนี้ฮะ
ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นตอนช่วงเวลาในปีหกสามและหกสี่และหกห้าเนี่ยคือเกิดวิกฤตการณ์โควิด
ครับ อืมฮึครับ
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้นะครับต้องเรียนว่าก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่องของความหนาแน่นของท่าเรือที่ฝั่งอเมริกาเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
ในช่วงประมาณปีหกสาม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าเป็นการเป็นวิกฤตของธุรกิจเรานะครับเพราะว่า
อืม
สายการเดินเรือเนี่ยไม่สามารถขนส่งสินค้าเข้าไปที่ท่าเรือได้นะครับเพราะว่ามีทั้งปัญหาความหนาแน่นนะครับ
อืมครับ อืม
ของตู้สินค้าในท่าเรือฝั่งอเมริกา หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดวิกฤตการณ์โควิดขึ้นมานะครับทำให้ supply ตลาดเนี่ยมันหายไปนะครับค่า
อืม
freight ปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นวิกฤตที่เราพลิกเป็นโอกาสของเรานะครับเพราะว่า เราเรามองว่าตั้งแต่ที่มีปัญหาเรื่องของตู้ขาดแคลนนะครับมีการ
อืม
จะเคยได้ยินว่าตู้สินค้าไม่เพียงพอในการให้บริการ
อืม
ในตอนปีหกสาม
ครับ
ทาง SINO ก็จะหาตู้สินค้าที่เป็นตู้ของเราเองนะครับ
อืม
ที่เป็นตู้ของ SINO เองให้กับลูกค้าในการขนส่งไปอเมริกาอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ พอมาถึงวิกฤตการณ์ที่ space ขาดแคลนนะครับค่า freight ปรับตัวสูงขึ้น
อืม
เราก็มี space ที่เรา ทำสัญญากับสายเรืออีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะทำให้ การที่ราคาค่า freight ปรับตัวสูงขึ้นบวกกับสิ่งที่เราพลิกวิกฤตของเราในการจัดหาตู้สินค้าให้กับลูกค้าได้เพียงพอแล้วก็มี
อืม
space ให้กับลูกค้าได้เพียงพอทำให้ยอดขายเราได้เติบโตตามขึ้นมาครับแล้วก็ในปีถัดไปวิกฤตก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะครับก็ยังคงเป็นโควิดที่ประเทศจีนมีการล็อกดาวน์นะครับทุกคนก็ทราบดีนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ก็จะเห็นว่าก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในสองปีในโดยทั้งปีหกสี่และหกห้าครับผม
อืมนะครับก็โดยสรุปแล้วก็สองปีหกสี่หกห้าเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องถึงหนึ่งก็คือเรื่องของราคามันแพงขึ้นมาด้วยถูกไหมฮะเรื่องค่าเฟดต่างๆแล้วอันที่สองก็คือเราก็มีปริมาณที่
ใช่ครับ
อ่าเพิ่มมากขึ้นก็เลยกลายเป็น double สองอย่างนี้ทำให้ตัวของรายได้มันกระโดดขึ้นมาถูกป่ะครับ
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อืมครับเอ๊ะสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นในปีหกหกนี้ต่อเนื่องไหมฮะในแง่ของการเติบโตแบบนี้
ไม่ คือพอสถานการณ์เริ่มกลับมาในสภาวะปกตินะครับ
ครับ
เราก็ต้องกลับไปเปรียบเทียบนะครับกับตัวเลขในปีหกสาม
อืมครับ
นะครับ ก็คือเป็นเป็นสภาวะปกติของธุรกิจ สายการเดินเรือ freight ทั้งทางบกและทางทั้งทางเรือและทางอากาศ
ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆพอค่า
อืม
freight ปรับลงมาเนี่ยรายได้เราก็ต้องลดลงมานะครับตามตามตัวค่า
อืมครับ
freight ที่ปรับลงมานะครับแต่ว่า
อืม
ปริมาณของการส่งออกเนี่ย
ครับ
สวนทางกับสูงขึ้นในปีหกหกนะครับคือปีนี้ครับผม
อืม อืม อืมอืมนะครับครับนะ
อ่าโอเคเอ่อล่าสุดนี้เรายังไม่ได้มีการเคาะราคา
ฮะ
ไอ พี โอ หรือว่ากำหนดวันในการเข้ามาซื้อขายถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมโอเคเอาไปดูวัตถุประสงค์การใช้เงินสักนิดหนึ่งโอเคก็ยังยังไม่ได้มีตัวเลขว่าจะระดมทุนเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามีระบุมาเนี่ยเอ่อสามข้อนะฮะหนึ่งคือการขยายพื้นที่บริการรับฝากตู้สินค้าคอนเทนเนอร์นี่ก็ตรงไปตรงมาเอ่อสองที่ว่าจะมีการลงทุนกับพันธมิตรทางธุรกิจทั้งในประเทศและกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับเอ่อตรงนี้เองหมายถึงว่าเราจะมีการทำดีล
อืม ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ เกิดขึ้นหลังจากเข้าตลาดมาแล้วถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องครับจริงๆเรามีการเตรียมการเตรียมแผนที่จะทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
หนึ่งในสิ่งที่เราต้องการ ขยายจริงๆคือต้องการขยาย network สาขาของเราไปยังกลุ่มประเทศ Southeast Asia ก่อน
อืม
นะครับก็คือมาเลเซียเวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียนะครับเหตุผลที่เราต้อง
อืมครับ
ขยายในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเราเนื่องจากว่าสัญญาที่เราทำกับสายการเดินเรือเนี่ยจะครอบคลุมไปถึงทุกประเทศอื่นๆในเอเชียนะครับซึ่งทำให้การเติบโตของเราในปีหน้าเนี่ยหลังจากที่เราสามารถที่จะได้
อืม
ได้ ไอ พี โอ มาแล้วเนี่ยนะครับการขยายธุรกิจสาขาเนี่ยทำให้
อืม
volume หรือปริมาณการส่งออกจากประเทศไทยเนี่ย จะมีมากขึ้นนะครับบวกกับประเทศอื่นๆอยู่ในกลุ่มของมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามกัมพูชาเพิ่มขึ้นตามตัวครับทำให้ ศักยภาพในการที่เราจะทำสัญญากับสายการเดินเรือเนี่ยในปีหน้าเนี่ยก็จะมีมากขึ้นกว่านี้ครับ
อืม
อืม
ที่การทำ เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมตามแผนที่เราได้ศึกษาเอาไว้นั้นเนี่ยเออมันจะเพียงพอไปชดเชยรายได้ที่อาจจะหายไปจากการที่สถานการณ์มันกลับมาเป็นปกติหลังจากโควิดได้มากน้อยขนาดไหน
ได้ระดับหนึ่งครับเพียงแต่ว่าเอ่อเราต้องมองดูว่าตอนนี้ค่าอัตราค่า freight เนี่ยก็เริ่มขยับตัวสูงขึ้นมาแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องกลับไปเรียนอย่างนี้ว่าเอ่ออัตราค่า
อืม
freight เนี่ยมีการปรับตัวลดลงตั้งแต่ไตรมาสที่สามและสี่ปีที่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็รวมทั้งไตรมาสที่หนึ่ง และสองปีนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้อัตราค่า freight เริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่ผ่านมานะ
อืม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเมื่ออัตราค่าเฟดปรับตัวสูงขึ้นปริมาณของ volume ที่เรามีต่อปีนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่า
อือฮึ
ปริมาณการส่งออกนะครับไม่ได้ลดลงไปตลาดอเมริกายังตลาดที่ดีอยู่นะครับเราบวกกับเรามีตลาดยุโรปที่ที่เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ ครับ
เราให้บริการธุรกิจ
อืม
ไอโซแทง นะครับที่ขนส่งของเหลวไปทางยุโรปด้วยนะครับแล้วก็อเมริกามากขึ้นนะครับณจุดตรงนี้แหละครับบวกกับสิ่งที่เราจะต้องการขยายธุรกิจในสาขาต่างๆในเอเชียโดยเฉพาะเอเชียออกเฉียงใต้เนี่ยจะยิ่งเพิ่มทำให้รายได้เราสูงขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่เข้าเพียงพอกับเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับแต่อย่างน้อยก็ชดเชยได้ในระดับหนึ่งครับผม
อืม โอเคอันนี้อันนี้เรียนถามตามตรงเพราะก็คงเป็นประเด็นที่ ทางท่านเองในฐานะ ซี อี โอ อาจจะได้รับคำถามนะจากนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนทั่วไปอยู่มากพอสมควร ว่าแบบนี้ในเชิงของ valuation นะฮะการตั้งราคา ไอ พี โอ ก็ดีหรือ valuation ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะต้องคิดคำนวณบนฐานของปี หกสาม ถูกต้องหรือไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ หกสี่หกห้า
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคโอเคอันนี้เข้าเข้าใจและเห็นภาพ
ครับผม
อืม
เอ่อที่ผ่านมาเราได้มีการรถโชว์หรือเดินทางไปนำเสนอข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างแล้วหรือยัง
ยังเลยครับก็จะมีรถโชว์วันที่สี่กันยา
อือฮึ
นะครับจันทร์ที่สี่กันยาเป็นรถโชว์ที่ตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อ่
ครับผม
อืม
า
อืม
ครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่เราทำกับรถโชว์ให้กับ
โอเค
อืม
นักลงทุนทั่วไปนะครับได้เข้ามาฟังกันครับผม
อืม
ครับเอ๊ะถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นนี่คือ ไอ พี โอ ของเราคือ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านหุ้น ซึ่งก็เป็นหุ้นใหม่ สองร้อยสี่สิบ ล้านหุ้น แล้วก็อีก ห้าสิบสอง ล้านหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นเดิม อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมนะฮะก็ไทม์ไลน์นี่ไทม์ไลน์จะบอกได้ไหมฮะว่าโรดโชว์วันที่สี่ไทม์ไลน์ถัดไปเรื่องการที่จะ จัดตั้ง underwrite ต่างๆนี้พอมีไทม์ไลน์ออกมาคร่าวๆหรือยังฮะ
ก็มีการเอ่อ เตรียมการเซ็นสัญญา Underwrite ประมาณวันที่สิบเอ็ดกันยายนครับผม
อ่ายี่สิบเอ็ด กันยานะครับ และหลังจากนั้น
สิบเอ็ดกันยาครับสิบเอ็ดกันยายน
สิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดหนึ่ง
สิบเอ็ดกันยา
หนึ่งนะหนึ่ง หนึ่งอืม
อ่านะครับอืมนะครับ
ครับ
อ่าโอเคอ่ะก็เดี๋ยวทิ้งท้ายสักหน่อยวาง positioning ของ SINO ไว้อย่างไรเป็นหุ้นแบบไหนจะเป็น dividend stock เป็น growth stock หรืออย่างไร
จริงๆอยากให้มองเราเป็น growth stock นะครับเพราะว่าเราผ่านจุดต่ำสุดของ
อืม
ค่าเฟดที่ปรับลงมาแล้วนะครับเรา
อืม
อืม
กำลังกลับไปสู่ช่วงที่ค่าเฟดปรับขึ้นนะครับบวกกับสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับการส่งออกก็ดีขึ้นแล้วก็เราเริ่มเห็น
ครับ อืม
ปริมาณการออเดอร์การนำเข้าจากฝั่งต่างประเทศเยอะขึ้นนะครับ SINO หนึ่งคือเราค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของการให้บริการของเรานะครับแล้วก็เราคิดว่าเราสามารถเติบโตในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับนอกเหนือจากที่เป็น Freight Forwarder นะครับในธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยจริงๆก็เราให้บริการภาคพื้นดินครบทุกมิติของการให้บริการในโลจิสติกส์นะครับ
อืม
ก็นักลงทุนสามารถที่จะมอง SINO เป็นหุ้นที่เติบโตได้ครับ
อืม
ครับผม
อืม
อืม
อ่ะกราบขอบพระคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลกันเพิ่มเติมภายหลังนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณนันมนัสวิทยศักดิ์พันธ์
อืม
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SINO โลจิสติกส์ คอร์ปอเรชั่น หรือว่าหุ้น
ครับ
SINO นะครับ S I N O
อืม อ่านะครับหลักๆก็โลจิสติกที่เกี่ยวข้องกับเรือเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ลูกค้าหลักๆอยู่ที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับนะฮะ
อืม